สวัสดีครับช่องเสือน้อยมังกรน้อยวันนี้ผมมา จังหวัดจันทบุรีครับพาทุกท่านมา ที่จังหวัดจันทบุรีมาบ้านเรือโฮมสเตย์ครับ เดี๋ยวพาทุกท่านชมบริเวณนี้ข้างล่าง เป็นสะพานเดี๋ยวเราไปดูจุดชมวิวกันครับ เขาบอกจุดชมวิวเดี๋ยวเราไปดูกัน โอ้บรรยากาศดีครับวันนี้ พาทุกท่านมาชมกัน โอ้ข้างล่างเป็นสระน้ำ บ้านเรือโฮมสเตย์ วันนี้ผมพามาดูวิวก่อนครับ แล้วก็จะพาไปดูห้องพัก บอกจุดชมวิวอยู่ตรงนี้นี่ อ้อมีสไลเดอร์ ด้านตรงข้ามเป็นวัดแขมหนู เป็นเรืออ๋อบ้านเรือโฮมสเตย์ทำเป็น เรือ โอ้ด้านหลังติดกับ เขา มีจุดชมวิว โอ้มีอันนี้เป็น ที่ถ่ายรูปครับ นี่เป็นสะพาน ถ้าจำไม่ผิดจะสะพานแขมหนู วัดแขมหนู ที่เห็นไกลๆครับนะ
คุณดำน้ำไม่ได้นะ คุณอย่างนั้นอ่ะแพ้ คุณอย่างนั้นไม่ได้
เป็นปากอ่าวครับทะเลบ้านเรือโฮมสเตย์ครับ พาท่านมาชมกันบรรยากาศ โอ้ ติดเขา บ้านเรือโฮมสเตย์ โอ้ขึ้นไป บน เดี๋ยวตรงนี้ พาขึ้นไปข้างบนจุด ชมวิว วันนี้บนจุดนี้ ชมวิวของบ้านเรือ โฮมสเตย์ นี่แพที่เราจะทำการ ขึ้นกันนะนี่เขาจะเอาแพ ลาก เป็นเรือ ลมดีครับสวยครับวิวสวย บ้านเรือโฮมสเตย์ นี่ครับห้องพัก บอกห้องไป ทางโน้นครับเราเดินขึ้นไป อันนี้เป็นห้องอาหารจุดเช็คอิน ขึ้นข้างบนไป ขึ้นไปอีก โอ้มีรถอยู่ข้างบนเตียงนอน อันนี้เป็นเตียงนอนใหญ่ มีแอร์ เตียงนอนใหญ่แล้วก็มีเตียงนอนเล็ก อีก3เตียงครับ มี ทีวี ห้องพักเปิดครับเปิด เป็นห้องปรับอากาศ อ๋อมีแอร์1ห้องมี แอร์1ตัว2ตัว นี่ฮะ เป็น พื้นนอน ข้างล่างมองเห็นวิว สะพาน โอ้ปาก ทะเลครับปากอ่าว นะครับ มีเตียง1เตียงมีที่นอนให้อยู่4ที่ วันนี้มากัน6ท่านครับ6ท่าน นี่โหวิวสวยครับ วิวติด ปากอ่าวชายทะเล วันนี้ผมพาทุกท่านมาดู บ้านเรือโฮมสเตย์ หรือบ้านเรือรีสอร์ทที่ ตำบลคลองขุดอำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีครับ ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับ ช่องเสือน้อยมังกรน้อย ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองโชคดีมีชัย แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ